จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องการได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบได้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
เป็นตอนเธอไปตอนที่เธอนั้นยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอเวลา I just wanna ride ให้ฉันจะ I wanna be
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องการได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบได้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป น้อยไปเวลามันไม่น้อยไปไม่พอให้ใช้ส่งใจ ให้เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง กอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอได้รู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบได้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป ครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
ต้าห์อู๋และมินนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงคนรักต้าห์อู๋ดังๆหน่อยนะ
ว้าว สุดยอดจริงๆ
ต้านทานเขาไม่ไหวนะต้านทานเขาไม่ไหวนะต้าห์อู๋นะครับผมนะฮะจากวันแรกที่เราเห็นน้องๆนะครับใน Blow Your Mind นะครับต้าห์อู๋นี่ถือว่าเป็นพี่เลี้ยงคนแรกเนาะกับการที่ได้เห็นน้องๆขึ้นมามีแฟนมีตคอนเสิร์ตของเราในวันนี้ครับผมนะฮะ
ผมดีใจแทนน้องๆดีกว่าครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องๆจาก trainee นะวันนั้นเนาะที่ผ่านการแข่งขันมา น้องๆก็มีศักยภาพมากจนวันนี้เนี่ยน้องๆมีแฟนคลับที่น่ารักของตัวเองแล้ว ไหนใครรักพี่บ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ดีใจไหม คือ ผมรู้สึกดีใจเพราะว่าเด็กๆพวกนี้เด็กๆทั้งเจ็ดคนมีความสามารถมาก ต้องบอกว่าเป็นบาร์ที่ค่อนข้างสูงมากด้วยอายุเท่านี้ความสามารถแบบนี้ผมรู้สึกว่ายังควรไปได้ไกลอีกอีกเยอะๆเลยเพราะน้องแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆก็ยังไงก็ฝากน้องๆทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับพี่คือพี่ยิ่งมาทำงานร่วมกันในวันนี้นะต่างกับวันนั้นมากเพราะพี่ได้เห็นถึงแบบ ความพยายามของน้องๆความการเติบโต แต่ก่อนคือเก่งแล้วตอนที่พี่เห็นตอนที่น้องๆเป็น trainee ตอนนี้ เราเป็นศิลปินแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กๆก็ยังพัฒนาได้อีกแล้วพี่เชื่อว่ายังไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็น้องๆต้องดังขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ
น่ารักนะเป็นผู้ชายที่น่ารักนะครับผมนะฮะแล้วก็ถามน้องๆบ้างดีกว่าครับตอนทำงานกับพี่ต้าห์อู๋เป็นไงบ้างเอาเป็นเอ่อบิงบิงกับแพงจังแล้วกันลูกไหนเล่าให้ฟังสักนิดสิคะ
ก็ทำงานกับพี่ต้าอู๋สนุกมากค่ะทุกคนแบบพี่ต้าอู๋น่ารักแล้วก็ใจดีมากค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าไม่รู้ว่าพี่ต้าอู๋อ่านใจพวกหนูออกหรือเปล่า แบบเวลาพวกหนูมีปัญหาหรือว่าต้องการอะไรแบบพวกหนูแค่คิดในหัวใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ต้าอู๋จะเป็นคนที่พูดออกมาค่ะทุกคน
ทำไมครับ
ใช่ค่ะชอบเลยค่ะ
แล้วพวกหนูก็จะแบบ เอ๊ะอันนี้คือพี่รู้ความคิดหนูได้ไงคะ
อ่านใจได้อ่านใจได้
ใช่แบบ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจด้วยค่ะที่ได้ทำงานกับ ศิลปินคุณภาพขนาดนี้แบบพวกหนูก็ติดตามพี่เขามานานมากแล้วเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อืมน่ารักมิงมิงนะลูกมิงมิงประทับใจอะไรกับพี่ต้าห์อู๋ลูก
จริงๆ หนูประทับใจหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าหนูขอพูดเรื่องหนึ่งแล้วกัน คือเอ่อทุกๆ ครั้งเวลาที่ซ้อมค่ะ พี่เขาจะคอยให้คำแนะนำว่าแบบควรทำยังไงเพิ่มหรือว่าควรลดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึง charisma เสน่ห์ต่างๆ ด้วย พี่ต้าห์อู๋ก็สอนพวกเราถึงแม้ว่าแบบจะมีเวลาน้อยนิดค่ะ แต่พี่เขาก็คือแบบ
เต็มที่
ให้ความรู้แบบเต็มเม็ดเต็มเกร็ดค่ะ
ใช่ เต็มสุด
เต็มสุดๆ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือพี่เขาเก่งมากๆ
ได้ ฮะ
ค่ะ แล้วก็น่ารักกับพวกหนูมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักน่ารัก
เป็นเพราะว่าแบบเราเห็นความเป็นไปได้ไงครับ
ครับ
เหมือน Doctor Strange นะครับผมนะ
ฮะ
แล้วความเป็นไปได้ของเด็กๆนี่เขาไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ
ครับต้าอู
นี่ขนาดแค่แบบ ก้าวขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวเลยฮะ
อ่ะฮะ
โตขึ้นมาหนึ่ง step ผมไม่รู้เลยว่าอีกสี่ห้าปีต่อไปนี้ผมจะ
ครับ
ยืนประจันหน้าน้องแบบนี้ไหวหรือเปล่า
อ่าไม่แน่นะวันหนึ่งนะอาจมีโปรเจกต์โปรเจกต์นะโปรเจกต์ที่แบบทำร่วมกันนะออกยิ่งใหญ่นะแบบ worldwide นะ
ผมเห็นน้องตีลังกากลับหลังเมื่อกี้ถามแพรวพี่มีแพรวฝึกตั้งแต่กี่ขวบน้องเจ็ดขวบแล้วถามถามตรงๆนะพี่มีสิทธิ์ทำได้บ้างไหม น้องก็บอกว่าลองดูค่ะ
ถ้าต้าอูยังถามตัวเองว่าพี่มีสิทธิ์ทำได้ไหมแล้วพี่แบงค์ล่ะครับพี่ตีลังกา
เราว่าเราเราเก็บหลักของเราไว้ดีๆดีกว่านะครับ
ใช่ พี่หมุนทีเดียวพี่ว่ากระดูกพี่แหลกข้างล่างครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะอ่ะเมื่อกี้มีเรื่องราวของการที่โชว์ร่วมกันไปแล้วครับออกแนวแบบเซ็กซี่นะเซ็กซี่นะครับสวยงามกันไปนะครับผมนะอยากเห็นพี่ต้าอูนะครับเต้นกับน้องๆสักหน่อยเอาไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหมข้างล่างอยากเห็นไหมอยากเห็นส่งเสียงมา
อ่าเหมือนเราเคยเต้นด้วยกันเลย
อืมเหมือนเหมือนเหมือนค่ะ
ไหวไหมไหวไหมซึ่ง จริงๆแล้วน้องๆฮะ
มันเดจาวูยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้จัดจัดรอบสองแล้วจัดรอบสองแล้ว
ลืมก่อนลืมก่อนอันนี้ลืมไปก่อนใช่ลืมไปก่อนลืมไปก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ต้าอู๋กับน้องๆเนี่ยก็ทำกิจกรรมนะครับผมนะครับพบเจอกันที่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับผมเด็กๆก็มีความประทับใจอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นี้แล้วก็ก่อนจะไปถึงเรื่องเต้นเนี่ยได้ข่าวว่ามีใครคนหนึ่งเขินพี่ต้าอู๋อย่างรุนแรงใครฮะสารภาพมาฮะ
ใครคะความจริงหนูว่าทั้งวงนะเขินค่ะ
จริงค่ะ เขินหมดเลย
เลย
คือจะมีตอนหนึ่งที่พวกเราไปซ้อมที่บริษัทค่ะ แล้วพี่ต้าห์อู๋เขาก็ไปช่วยดูเรื่องลายประสานอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ดูเรื่องว่าเออ
อืมใช่ใช่ใช่
inner ในการร้องเพลงเนี่ยต้องเป็นยังไง
อ่านี่
แล้วพวกหนูว่าร้องแล้วเขาบอกว่ายังมีความแบบยังไม่ได้อะไรเงี้ย พี่เขาก็เลยเดี๋ยวเขาจะสาธิตให้ดูค่ะ
นี
ซึ่งพี่เขาก็คือเล่นเปียโนไปด้วย
่
แล้วเขาก็มองตาค่ะ แล้วพวกหนูก็แบบ ออร่าหลบตาเลย
เขินแหละ
สุดๆ ออร่าพี่เขาพุ่งมากค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้าเรามีตัวอย่างไปแล้วสองคน
ว้า
อยากเห็นตัวอย่างของคนที่เป็นคนขี้เขินอีกสักคนหนึ่งที่ไม่ซ้ำกับเมื่อเช้า
ว เกฟค่ะเกฟค่ะ
อ้าวโอ๊
เกรซลูกเกรซลูกลองเลยลูกลองเลยลูกลอง
ย แกล้งหนูปะเนี่ย
อ่ะฮะลองดูลูกลองเกรซลูกลองร้องเพลงพี่ต้าอู่แล้วจ้องตากันขยับไปข้างพี่ต้าอู่เลยลูก
ร้องเพลงนี้เหรอคะ
อ่า ลองอ่า
เพลงนี้เสร็จ
ยายแรกก็ได้อะไรเรา
คือ เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ คือเตรียมเต้นเลยเมื่อกี้ผม
ลองสิลูกลองสิลูก
ลองลงเลยนะ
นี่นี่พอรู้ว่าจะจ้องตาพี่ต้าอู่ขยับเนี่ย
คิดว่าเป็นหุ่นพี่พี่เป็นหุ่นไล่กาก็ได้ครับ
มาค่ะ รายการที่ไหนหล่อขนาดนี้คะเนี่ย
ว้าว ว้าว
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องการให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหน กัน จะใจเธอให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
เออ ฟูมากฟูมากสุดยอด
ร้องได้หนึ่งคำหันหน้าไปหาคนดูแล้ว
ที่ผมบอกว่าคือคือผมอยากให้น้องเขาแบบว่าเราเรารู้สึกว่าเด็กๆมีเสน่ห์มาก
ครับ
แล้วถ้าน้องทำแบบนี้กับแฟนคลับรับรองโดนตกโดนตกหรือยังฮะ เห็นไหมล่ะไม่งั้นไม่มานั่งตรงนี้แน่นอนอ่า
เออ อ่ะถ้าอย่างสมมุติแบบเพลงเมื่อกี้เนี้ยแล้วน้องๆมินนี่ลองร้องกับแฟนคลับสักท่อนเมื่อกี้สัก
ไหนลองร้องให้แฟนคลับฟังสักท่อนได้ไหมฮะ
ลองร้องใช่ไหม
ได้สิคะ
พร้อมกันเนาะ
พร้อมกันไหม
One
อ่ะพร้อมกันเลยฮะลุยเลยฮะ
หนึ่งสองสาม
one two
ฉันก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องการให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะได้ทำให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
เขินนะเป็นเราเราก็เขินนะอ่านะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้ส่งไปเรื่องเต้นกันนะครับผมนะอย่างที่บอกว่าเรามีโชว์ที่เรียกได้ว่าทำโชว์ด้วยกันเมื่อกี้นี้นะครับเซ็กซี่สวยงามไปแล้วนะครับผมนะฮะลองเต้นกันสักทีหนึ่งนะครับนะฮะมินนี่กับพี่ต้าอูนะครับผมนะฮะ Blow My Mind ลองเพลงนี้นะเพลงนี้นะเพลงนี้นะลองนะ
เพลงฮิตเลยค่ะ
สอนสอนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะหนึ่งสองสาม
โอ้
เบรกแดนไหมคะเบรกแดนเบรกแดนโอ้โหยากไปป่ะโหดไปป่ะ
โอ้ยเฮ้ยโหดไปไหมคะเอาท่านี้ด้วย
เออ
เออ
เรา
เออเฮ้ย
นี่เป็น challenge ดีกว่า
อ่ะ
ลองดูครับ
มาค่ะพี่
อ่ะจิ้มค่ะ
จิ้มค่ะจิ้มไปข้างหน้า ไปค่ะ
ค่ะ
แล้วกระดกก้นค่ะ ดกก้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
เออ
หนึ่งสองสาม
เออคุณค่าทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาบู
เท่านี้ก็น่ารักนะส่งเสียงดังให้กับพี่ต้าอูด้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้าอูไปไหนลูกไปไหนลูกไปไหนลูก
เพื่อเปลี่ยนคิวกันบ้าง
เปลี่ยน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 ใจหายแวบใจหายวะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับน้องๆมินดี้ของเราจะมีโชว์อื่นอีกเดี๋ยวให้น้องเตรียมตัวก่อนเสียงปรบมือให้กับน้องมินดี้ด้วย พี่ต้าอูอยู่กับพี่แบงค์ก่อนลูกพี่ต้าอูอยู่กับพี่แบงค์ก่อนลูก
สู้ๆค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับผมนะฮะเวลายืนใกล้ต้าอูปุ๊บนะครับพี่จะรู้สึกหมดความมั่นใจเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะฮะ
คือรองเท้ามันสูงเฉยๆ
อ่าโอเคแอบถามครับว่าถ้าในโลกนี้มีพี่แบงค์กับพี่ต้าอูเลือกใครครับ
แต่ว่าถ้าถ้าในโลกนี้มีแค่สองคนพี่เขาอาจจะมีประสบการณ์มากกว่านะ เออไม่เป็นไร
นี่นี่ข้างล่างต้องคนมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แสดงว่าไม่เอาพี่แหละไม่เอาพี่แหละ นะครับผมนะอ่ะต้าอู๋นะครับนอกจากเหนืออ่านอกนอกเหนือจากวันนี้ที่มีเรื่องของเพลงที่โชว์กับน้องๆแล้วต้าอู๋จะมีเพลงของตัวเองมาโชว์ด้วยนะครับผมนะครับเพราะงั้นนะฮะตอนนี้
ใช่เป็นเพลงใหม่ฮะ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเป็นเพลงใหม่ถ้าเราย้อนไปปีที่แล้วแกล้งแฟนคลับ
อยาก แก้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 เพลงใหม่
มีมีแฟนคลับผมแอบมาบ้างไหมฮะ
มีไหมครับ
อ๋อ คนที่เราเพิ่งรู้จักกันก็สวัสดีด้วยนะครับต้าห์อู๋นะฮะ
คือคนรักต้าอู่เต็มไปหมดเลยอ่ะคนรักต้าอู่เต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็วันนี้อยากแบบแบบ
อุ้ย
อ่าบริการน้องนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ
อ่านะครับผมนะฮะวันนี้ในเมื่อต้าอู่มานะครับก็ทางนู้นลูก
โอ้ย น่ารัก
เออเราเป็นคนตลกเหมือนกันนะเราเนี่ยเออระวังครับลูกระวังครับลูกระวังครับโอเคแป๊บนึงนะครับนึงนะครับนะฮะ โอเค ขอบคุณมากลูก อ๋อไม่ใช่โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับเรารับไปก่อนฮะ
อ่าโอเคนะครับผมนะฮะแน่นอนนะฮะเต็มยศเต็มสูตรสักขนาดนี้กับต้าอู่นะครับแล้วก็กับบทเพลงที่ทุกคนอยากฟังนะครับ เดี๋ยวปล่อยเวทีนี้ให้กับต้าอู่อย่างเต็มๆเลยนะครับผมเต็มตัวพร้อมแล้วต้าอู่นะ
ครับ
นะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วต้าอู่พร้อมแล้วนะครับเสียงปรบมือดังให้กับต้าอู่ด้วย
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องเกรงใจเท่าไหร ก็ฉันไม่มี ไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้เธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปล ว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปล ว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดูตามตาประสานของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป พลาดทำไหมให้เธอรู้เป็นไรไหม ถ้าเขาสมไม่ไหว เธอสายไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ฉันเสียใจที่ไอ้นี่ ที่ไม่รู้ไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปล ว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจคำสาบานเป็นไปไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป แล้วทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าก็ซ้อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้ ที่ฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันไหนฉันเผลอไปเก็บรักไว้ข้างใน เธออย่าบอกอะไรได้ไหม เป็นไรไหม สักคนรักเธอหมดหัวใจ ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝัน ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไปไหม หากเขาเผลอ ไป แล้วทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไปไหม ถ้าเธอซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ที่สายตามันบอกว่ารักเธอ ช่วยสิช่วยไป ช่วยสิช่วยไป
เสียงดังให้กับต้าห์อู๋ด้วย สุดยอดนะดูกี่ครั้งนะครับก็ยังแบบว่า ประทับใจนะครับผมนะฮะอ่ะต้าห์อู๋ครับตอนนี้แฟนๆมากันเยอะมากนะครับผมนะฮะฝากผลงานใดๆหน่อยครับต้าห์อู๋ครับ
ครับก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็จะมีซีรีส์ Century of Love นะครับเล่นกับน้องออฟโรดกันพลนะครับก็ อ่า ดูได้ทาง Netflix นะครับผมแล้วก็แอปพลิเคชัน oneD นะครับเราจบผมมีใครเคยดูบ้างไหมฮะ อ่าใครชอบนะครับผมซีรีส์เบียวๆไปดูได้เลยนะครับ สนุกมาก นะครับ แล้วก็เดือนหน้านะครับ เพลงใหม่ก็จะปล่อยแล้วบอกได้เลยว่าสะใจแน่นอนนะครับ อ่า ฝากไว้ฟังแบบเฮ้ยโยกตามกันได้นะครับ
ฮะ
spoil หน่อยยังยังไม่บอกครับ
spoil หน่อย
เดี๋ยวมี spoil แน่นอนนะฮะ
อ่านะครับผมนะฮะเพิ่มเติมนิดนึงวันนี้ได้ข่าวว่าเรามีแฟนคลับจากต่างประเทศมาด้วยนะครับผมนะฮะต้าห์อู๋ลองคุยกับเขาสักนิดนึงไหมฮะ
อ่า แล้ว ครับ ได้ครับ แล้วก็ยังฝากผลงานต่อนิดนึงได้ไหมฮะ
เอาเนี่ยขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
ขอบคุณขอโทษครับ
ที่ที่เขาผิดจังหวะโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ผมมีหนังกับ จี ดี เอช นะครับผมก็ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ Run Run นะครับ เป็น horror comedy นะครับ ตลกประสาทใจแน่นอน มีพี่เต๋อฉันทวิชช์นะครับ มีอาไทย แล้วก็มี มีพี่นุ้ยนะครับผม แล้วก็มีต้าเหนิงด้วยอ่าสนุกแน่นอน แล้วก็ฝาก เอ่อเพิ่งไปพากย์เสียงมานะครับภาพยนตร์แอนิเมชัน of the Nest นะครับ องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบมีใครได้ดูบ้างไหมครับ เฮ้ย จริงเหรอ ฝากฝากด้วยนะครับผม สนุกมากโอ้ ขอบคุณนะครับ แล้วก็มีงานมีงานต่างๆ ก็ไปเจอกันได้นะครับผม Music Festival ปลายเดือนนี้ แล้วก็เดือนหน้านะเราไปร่วมสนุกกันได้แน่นอนแบบจัดเต็มเลย วันนี้ใครฟังผมร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอยากดูอีกนะครับผมสามารถซื้อบัตรได้เลยนะครับอีกเยอะเลยนะครับ
อ่า
ไปดูด้วยกันไปสนุกด้วยกันนะครับก็ for the international fans
อ่า อ่า
that's that's here, yes,
อ่า
I'm so nervous
อ่าฮะ
a little bit
อ่าอ่าอ่า
ตื่นเต้นชินจัง
ตื่นเต้นจริงจังอ่าทำไมเป็นอย่างนั้น
yes uh,
อ่าจะสักเลยใช่ไหมเจอตัวเป็น
thank you
จีนไหมจีนไหม
ได้ครับ
ต้องเป็นจีนบ้างครับผมนะฮะ
各位大家好，我叫蔡有福。 ฝึกมาแค่นี้
ตามพี่ตามพี่เจ๊กหนอซาตี
ไม่ใช่อันนั้นบ้านผมฮะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนั้นเจียปึงระเบิด อันนั้น ก็เอ่อ各位大家，我叫蔡有福。那如果要看我的表演，今今年快到快快掉了ใกล้หมดแล้วนะฮะก็ ก็来我的活动แล้วก็看音乐节一起开心 Let's fun together, okay? I'm going to have like music festival a lot lot of like in next month and next next month, <laughs> yeah.
Yeah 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 yeah
Yes, so we come to let's โยกโยก together, okay? โอ้โหเพลงก็แตนนะวันนี้
ดี ดี ก็น่ารักไปอีกแบบ
นะครับ
ครับผม
ไปเวนี้ฮะ
ไปเพลงนี้
มันบางทีเราพูดเต็มๆไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ่า มาหล่อด้วยมาตลกได้
ครับยังไงฝากแฟนไทยข้างๆช่วยแปลด้วยนะฮะ ช่วยๆกันช่วยกันขายนะครับ
อ่านะครับผมนะน่ารักอย่างนี้นะครับผมนะฮะจะไม่ส่งเสียงนะครับให้กับเขานะครับให้กับความรักที่เรามีให้กับเขานะฮะไปได้อย่างไรครับเพราะใครรักต้าอูส่งเสียงดังให้กับต้าอูด้วย แล้วก็ขอบคุณต้าอูด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมนะฮะต้าอูครั
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย
โอเคครับผมนะฮะ